สวัสดีค่ะเด็กๆ เด็กๆคะหยิบภาษาไทยภาษาพาทีเตรียมมาแล้วใช่ไหมคะเปิดไปบทที่6นะคะ เดี๋ยวเราจะมาอ่านทบทวนกันนะคะวันนี้ พร้อมแล้วใช่ไหมคะเริ่มอ่านเลยนะคะเด็กๆอ่านพร้อมคุณครูนะคะแล้วก็ชี้ตามไปด้วยค่ะ บทที่6มีน้ำใจ ค่ะเปิด รู้จักคำนำเรื่องเสือ จานลิงแอบนอนโหนพับ คลานหมีชะนีที่นอนงานบ้าน แบ่งปัน ยอดไม้ฮิปโป ยีราฟนกขุนทองสาธารณะจระเข้ แท่ง น้องตอบรับซนวน กลงเกลื่อนคลุมเสร็จ เสริมพอใจ น้ำใจ ท่าทางบ้านเมืองนิ่งเฉยผึ่งแดดลูกชายลูกสาวผ้าห่มวัยรุ่นรักษา ตัดสินกับข้าวเอ็นดูคำหยาบช่วยเหลือขยะมารยาทค่ะเดี๋ยวเรามาอ่านเนื้อเรื่องกันนะคะอ่านพร้อมคุณครูเลย มีน้ำใจ ลุงวันและป้ามาลี มีลูกชายคือพี่หมอกและลูกสาวคือพี่ไหม ทั้งครอบครัวดูแลต้อนรับภูผาและน้ำใสเป็นอย่างดี ภูผาและน้ำใส ไม่อยู่นิ่งเฉย ช่วยงานบ้านทุกอย่างเท่าที่จะทำได้ ตื่นขึ้นมาก็เก็บที่นอนเองพับผ้าห่มเอาผ้าคลุมไว้ถึงเวลากินอาหารก็ช่วยยกกับข้าวกินเสร็จแล้วยังช่วยกันล้างจาน ป้ามาลีพอใจหลานทั้งสองคนนี้มาก ชวนให้หลานมาหาอีกพี่หมอกกับพี่ไหม ดีใจที่มีน้อง มาอีกหน้าหนึ่งค่ะ น่ารักพูดจาเพราะไม่ซนมีน้ำใจ จึงอยากให้น้องๆอยู่ที่บ้านนี้นานๆ ก่อนจะส่งหลานกลับบ้าน ลุงวันพาเด็กๆไปเที่ยวสวนสัตว์ ลุงวันขับรถไปส่ง ให้พี่หมอกและพี่ไหมพาน้องๆเที่ยว แล้วนัดเวลามารับกลับ ตอนเช้าๆในสวนสัตว์มีคนไม่มากนัก พี่หมอกและพี่ไหมดูน้องด้วยความเอ็นดูที่เห็นทั้งสองคนตื่นเต้นเมื่อได้มาเที่ยว โน่นแน่ ฮิปโปนอนแช่น้ำ อ้าปากกว้าง เสือนอนหมอบอยู่หน้าถ้ำ หมีดำเดินไปเดินมา เด็กๆคะดูตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ เราอ่านตามคุณครูค่ะ ฮิปโปโปเตมัส ชื่อสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ใช้ชีวิตส่วนใหญ่ อยู่ในน้ำมากกว่าบนบก หนังหนา สีน้ำตาล ริมฝีปากหนา ฟันหน้าและเขี้ยวยาวมาก ถิ่นกำเนิดอยู่ในทวีปแอฟริกา อันนี้เขาบอกลักษณะของฮิปโปโปเตมัสนะคะเรามาอ่านกันต่อค่ะ ถึงตรงนี้แล้ว จระเข้นอนผึ่งแดดบนลานหิน ยีราฟยืดคอยาวกินยอดไม้ ลิงและชะนีโหนต้นไม้อยู่ในกรง เด็กๆทั้งหมดเดินวนไปวนมา จนมาถึงกรงสุดท้าย เยี่ยมเยี่ยมมองมอง นกขุนทองร้องวู้ พี่ไหมร้องเสียงใส ชี้ให้ดูนกในกรง เป็นนกขุนทองจริงๆ แต่ไม่พูดไม่ร้อง พี่หมอกพาน้องๆไปซื้อไอศกรีม แทนที่จะซื้อเท่าจำนวนน้อง แต่พี่หมอกกลับซื้อ5แท่ง ใครจะได้กินแท่งที่5นะ ทั้งภูผาและน้ำใสคิดอยู่ในใจ ต่อมาค่ะอีกหน้าหนึ่ง พี่หมอกยื่นไอศกรีมแท่งที่5ให้เด็กชายเล็กๆคนหนึ่ง ซึ่งยืนแอบอยู่หลังต้นไม้ ท่าทางอยากกินไอศกรีม เด็กน้อยยกมือไหว้ ขอบคุณ นั่งลงดูดไอศกรีมอย่างเอร็ดอร่อย ทั้งสี่คนยิ้มอย่างมีความสุขที่ได้แบ่งปันให้ผู้อื่น ทางไปจุดนัดพบ วัยรุ่นกลุ่มหนึ่งกำลังแย่งขนมกินกัน ส่งเสียงเอะอะ พูดคำหยาบ แล้วทั้งกลุ่มก็ลุกขึ้น วิ่งตามกันไป ทิ้งขยะไว้บนถนนสวยๆ ของสวนสัตว์ พี่หมอกชี้ให้น้องๆดู อย่าทำตัวอย่างนั้นนะ ไม่มีมารยาท ใครๆเห็นก็ต้องพูดว่า เป็นเพราะพ่อแม่ไม่สั่งไม่สอน พ่อแม่อยู่ดีๆ ต้องถูกคนว่าเพราะลูก จริงด้วยพี่ไหมเสริม ดูสิ กินแล้วทิ้งขยะไว้เกลื่อนอีก แล้วใครจะมาเก็บ ภูผากับน้ำใสเก็บเอง ทั้งสองคนยกมือ หน้าต่อไปค่ะ ขึ้น ตอบพร้อมกัน ไม่เป็นไร เรามาช่วยกันเก็บก็แล้วกัน พี่หมอกตัดสิน ที่สาธารณะอย่างนี้ เป็นของเราทุกคน ต้องช่วยกันรักษาความสะอาด พี่ไหมเสริม บ้านเมืองสะอาด มองไปทางไหนก็สวยงาม คนในชาติมีความสุข ค่ะ เป็น จบเรื่องมีน้ำใจแล้วนะคะ ตกลงในเรื่องใครมีน้ำใจคะ เด็กๆตอบได้ไหมคะ ใช่ค่ะ ถูกต้อง ภูผาและก็น้ำใสเลย สองคนนี้ และนอกจากนั้นก็ยังมีใครอีกคะที่มีน้ำใจ ก็คือพี่หมอกและพี่ไหม เขามีน้ำใจอย่างไรคะ เด็กๆ ภูผาและน้ำใสนะเขามีน้ำใจตั้งแต่ที่เขามาอยู่บ้านของลุงวันแล้วใช่ไหมคะ ก็คือเก็บที่นอนเอง อะไรคะ พับผ้าห่มคลุม แล้วก็ยังช่วยยกอาหาร ล้างจาน อันนี้ค่ะ คือไปอยู่บ้านของคนอื่น ก็ต้องรู้จักช่วยเหลือเจ้าของบ้านเห็นไหมคะ ไม่นิ่งอยู่เฉยๆนะคะ พอไปเที่ยวที่สาธารณะ เห็นอะไรคะ ขยะที่มีคนก็ทิ้งเอาไว้ ก็อาสาเก็บขยะไปทิ้ง เพื่อจะได้ สะอาดสะอ้าน บ้านเมืองจะได้สะอาดสะอ้าน แสดงว่าเด็กทั้งสองคนเนี่ยได้รับการสั่งสอนจากพ่อแม่มาใช่ไหมคะ เพราะว่า ถ้าเกิดเรากินแล้วเราทิ้งอย่างนี้คนอื่นเห็นเขาก็จะว่าพ่อแม่ไม่สั่งไม่สอนเห็นไหมคะ ก็จริงอย่างที่พี่หมอกและพี่ไหมพูดว่า พ่อแม่โดนว่า อยู่ดีๆก็มาโดนว่าเพราะลูกฉะนั้นถ้าเราอยากจะเป็นเด็กดีมีน้ำใจเราก็ควรจะเอาเยี่ยงอย่างภูผาและน้ำใสนะคะแล้วก็พี่หมอกพี่ไหมนะคะเดี๋ยวคุณครูจะมาสรุป และเด็กๆช่วยกันตอบคำถามในขณะที่คุณครูสรุปด้วยนะคะถ้าคุณครูถามเด็กๆก็ตอบด้วยนะคะในเรื่องนี้ก็คือภูผาและน้ำใสนะคะมาพักที่บ้านลุงวันและก็ป้าชื่ออะไรคะป้ามาลีค่ะ ลุงวันและป้ามาลีมีลูกชายชื่ออะไรคะ เก่งมากค่ะชื่อพี่หมอกแล้วก็มีลูกสาวชื่ออะไรคะใช่ค่ะพี่ไหม ภูผาและน้ำใสช่วยงานบ้านทุกอย่างเท่าที่จะทำได้ใช่ไหมคะ ป้ามาลีพอใจ นะคะพอใจหลานทั้งสองนี้มากเลยเพราะอะไรคะมีน้ำใจค่ะ ก่อนจะส่งหลานกลับบ้าน ลุงวันพาเด็กๆไปที่ไหนคะ ไปเที่ยวสวนสัตว์ค่ะ นะคะไปเที่ยวสวนสัตว์ โดยให้ใครพาเข้าไปเที่ยวคะ ใช่ค่ะให้พี่หมอกและพี่ไหมเป็นคนพาเข้าไปนะคะ เด็กๆไปดูสัตว์อะไรบ้างคะมีอะไรบ้างตอบสิ ถูกต้องค่ะฮิปโปอะไรอีก ค่ะเสืออะไรอีกคะ หมีดำ จระเข้ และอะไรคะยีราฟลิงแล้วก็ชะนีกรงสุดท้ายคืออะไรคะกรงสุดท้ายไปดูอะไรคะ นกขุนทองค่ะจากนั้นพี่หมอก็พาน้องๆไปทำอะไรอีกคะหลังจากดูสัตว์แล้วใครตอบได้ ถูกต้องค่ะไปซื้อไอศกรีมเอ๊ะเขาซื้อมากี่แท่ง5แท่งนะคะ พี่ไม่ใช่ น้ำใสและภูผาก็เลยนึกว่าเอ๊ะมากัน4คนแต่ทำไมซื้อ5แท่งเอ๊ะแท่งที่5นี่ใครจะกินแต่ในที่สุด ใครได้กินคะ เด็กที่แอบอยู่หลังต้นไม้ใช่ไหมคะเพราะว่าอะไรคะ พี่หมอกเห็นเด็กคนนี้เขาคงจะอยากกินแต่เขาคงไม่มีเงินจะซื้อหรือไม่มีใครซื้อให้เขาก็ยืนแอบมอง พี่หมอกก็เห็นก็เลยซื้อให้เขาแท่งหนึ่งแสดงว่าพี่หมอกมีอะไรคะมีน้ำใจเห็นไหมคะแบ่งปันให้ผู้อื่นนะคะรู้จักแบ่งปันให้ผู้อื่นไม่ใช่ซื้อกิน พวกตัวเองเท่านั้นก็ยัง มีน้ำใจแบ่งไปให้เด็กน้อยที่เขาอยากจะกินเห็นไหมคะ เสร็จแล้วขณะที่กินไอศกรีมเกิดอะไรขึ้นคะก็มีเด็กวัยรุ่นค่ะทำไมคะ คุยกันพูดจาก็หยาบคายพูดจาหยาบคายคือพูดเพราะไหมคะใช่ค่ะพูดไม่เพราะเสียงดังโวยวายแล้วก็กินขนมแย่งกันกินพอกินหมดแล้วก็ทิ้งอะไรไว้ถุงใช่ไหมคะ พวกถุงใส่ขนมทิ้งไว้แล้วก็พากันลุกขึ้นวิ่งไป เก็บถุงไปทิ้งไหมไม่ทำให้สวนสัตว์สวยๆตรงนั้นทำไมคะสกปรกไม่สะอาดฉะนั้นภูผาและน้ำใสก็เลยอาสาที่จะไปเก็บขยะให้เองเห็นไหมคะ แสดงว่าสองคนนี้มีน้ำใจในเรื่องนี้อีกแล้วเห็นไหมคะ และยังบอกอีกว่า เราต้องช่วยกันบ้านเมืองจะได้สวยงาม ดังนั้นพี่หมอกและพี่หมายก็เลยบอกว่างั้นเราช่วยกันเก็บเลย เห็นไหมคะว่าในเรื่องนี้คนที่มีน้ำใจก็คือเด็กๆนั่นเองค่ะ ค่ะวันนี้คุณครูก็จบแค่นี้ไม่มีการบ้านให้ทำนะคะเพียงแต่ให้เด็กไปฝึกอ่านให้คล่องไว้ชั่วโมงหน้าเราค่อยมาทำแบบฝึกหัดกันค่ะสวัสดีค่ะ